ป๊อปป๊อปป๊อปพันเดินมาเตะให้แล้วให้ของทำไม่ใช่
แล้วมึงเลยไปโรงพยาบาลแป๊บเดียวไม่รู้ใครลักเกือกกูแล้ว กูวนไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลซึ่งเพื่อนกูมันอยู่จันอก ซึ่งตอนไปเยี่ยมมันกูเดินขึ้นบันไดไป พอเยี่ยมเสร็จทีนี้กูกลับกูว่าอย่าลงบันไดเลยลงลิฟต์ว่าไม่เหนื่อย ก็ก่อนนี้ก้าวลิฟต์กูเห็นว่าลิฟต์ก็สะอาดกูก็ถอดรองเท้าตั้งไว้หน้าลิฟต์ พอทีนี้ลงมาตึงจันหลางมึงกินเลยบดเปิดตู้ลิฟต์ตึง ไม่รู้เปลี่ยนให้รักรองเท้าได้แล้วรองเท้ารุ่นแล้วแล้วกูจำได้นี่ว่าก่อนกูเข้าลิฟต์กูทอดตังไว้หน้าตู้ลิฟต์เลย พอมาถึงบอกตู้ลิฟต์เปิดรองเท้าไม่อยู่แล้วไม่รู้ใครมันลักไว้ใจใครไม่ได้ประเทศนี้
หนักป๊อปป๊อปป๊อปเห็นว่าไปทำไรเผื่อไม่พอใจแล้วอ่ะ
แล้วกูก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนกูมันไม่พอใจกูเรื่องไรนะ คือเรียกว่านัดไปกินหมูกระทะกันเอาคนใช่ไหม ก็กินกัน4,000ว่ามึงว่าเอาคนนั้นขาหมูกระทะ ซึ่งพอพนักงานมาเก็บตังค์เพื่อนกูมันบอกเลย มันว่าป๊อปออกไปก่อนตาเดี๋ยวค่อยว่ากันที่บ้านวะ กูพอได้ยินเพื่อนแรงปะนั้นกูขับรถกลับบ้านเลย กันแล้วโบมานาคนไม่มีตังค์จ่ายสักบาทหนึ่งตุกไปล้างถ้วยข้างล่างลาน ซึ่งบอกนี้มันมาเว็บกู เหมือนมันถ้าไม่มีตังค์จ่ายก็น่าจะบอกกูสักคำว่าไม่มีตังค์จ่ายให้กูจ่ายไปก่อนนี่เหมือนบอกกูออกไปก่อนออกไปก่อนกูกลับมาบ้านเลยแล้วก็มันจ่ายออกไปก่อน
ป๊อปป๊อปป๊อปได้ข่าวว่าบอกเลิกแฟนเล็กว่าเลยเป็นปื้อได้บอกเลิกอ่ะ
ที่ได้บอกเหลือกับแฟนนั้น เพราะว่าแฟนกูมันเป็นคนเล่นแก่ตัวสั้นดานมันเล่นแก่ตัว
เห็นแก่ตัวเป็นปื้อแล้วอ่ะ
แล้วมึงแหละแหลกว่ามันทักมาหากูมันว่าตัวเองทำอะไรอยู่รักตัวเองนะช่วงนี้เป็นไงไม่รู้คิดถึงแต่ตัวเองวะคนเล่ากันเท่ามันรักแต่ตัวเองแล้วคิดถึงแต่ตัวเองแล้วมึงเล่นเราไปคบกับมันทำไรนะคนเรามันต้องรักบุคคลรอบข้างกันมันจะว่ารักแต่ตัวเองคิดถึงแต่ตัวเอง ในเมื่อมันรักแต่ตัวเองคิดถึงแต่ตัวเองก็กูบอกเลิกเธอเลย
นักป๊อปป๊อปป๊อปมายืนเขียนแต่ตรงนี้แล้วเรา
ไม่ให้เครียดได้เบื่อมึงเลยกูเหรอเบื่อกับยุคนี้ แต่แรกมีตัง50 บาทไปร้านค้ามึงวะได้นุ่มหม้อใหญ่มาอ้อหนึ่งมาม่าเป็นทิพซองไข่เป็นทิพหลูกกับบ้านนั้น แต่พอมายุคนี้มีตัง50 บาทเข้าร้านค้าที่หนึ่งได้แต่นุ่มหม้อใหญ่มาอ้อเดียวมาม่าไม่ได้รักซองไข่ไม่ได้รักหลูกนึงมึงกินเลย
มันแหละยุคนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีข้าวของมันแพงไงเมื่อแต่ก่อนปื้อเรา
มันไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจไม่ดีเลยแต่ว่าที่ได้กล้องรับบานมาน้อยอันพอร้านค้าก็ติดกล้องวงจรปิดพอร้านค้าก็ติดกล้องวงจรปิดพอร้านค้าก็ติดกล้องวงจรปิด กูหยิบได้ในเสื้อมาเหมือนเดิมมากลัวแม่กายเอ็น ลาบ
ป๊อปป๊อปทำอะไรอัน
สั่งของไงมึงอะไร นี่มึงแล่นะมึงเป็นตากองมาไอ้ช่องกูมันไม่รู้กี่ปีแล้ว แต่กูไม่เคยสั่งของอะไรมึงเลยไม่ซื้อของควันอะไรมึงเลย วันนี้เนี่ยกูสั่งเปล่าแบรนด์เนมจากประเทศฝรั่งเศสหลูกละ40,000นะแบบที่มึงอยากได้เลยส่งไปให้ตามชื่อมึงตามบ้านเลขที่มึงเลย
เฮ้ยป๊อปสั่งเราใส่อันราคาแพงอันเราเก่งใจอัน
ไอ้ไม่เป็นไรราคาแพงกันไม่ต้องเกรงใจ กูจ้างให้แกไปตั้งชื่อมึงกันไงแกไปตั้งชื่อมึงกันไงแกไปตั้งชื่อมึงกันไง
เอานักป๊อปป๊อปป๊อปนั่นป๊อปพาใครมากันเนอะ
ไม่เหรอกูเดินมาคนเดียวนี่
พาใครมากันเนอะ
แล้วกูไม่ได้ฝากใครมามึงกันแรกข้างล่างมีใครมั้งกูบอกคนตอกตอกกูแค่เดินมาคนเดียวนี่
พาใครมากันเนอะ
ไม่ได้ฝากใครมาบอกว่าเดินมาคนเดียวมึงเล่ตามมีใครตามหลังมามั้ง
พาใครมากันเนอะ
กูบอกว่ากูไม่ได้ฝากใครมานี่กูเดินมาคนเดียวเนี่ยกูเดินมาคนเดียวเลยกูใส่กิ๊กกูมึงนี่
แล้วว่าในมือพาใครมา
อ๋อในมือเนี่ยในมือใคร
ใครอ่ะ
ก็ใครอันนี้
แล้วใครอ่ะ
เล่นกูลบจ่าเดิมแล้วใกล้ลบจ่าเดิมเลย